สวัสดีค่ะอ่าแม่ปรางกับทีโบนะคะอันนี้เราจะไปนอนกันแล้วนะคะแม่อาบแม่ปางอาบน้ำแล้วจะไปนอนแต่พัน้องไปนอนทีนี้นวันนี้จะมาสอนบทเรียนน้องน้องเล็กๆนะคะ,ะเกี่ยวกับออ่่าา open and close นะคะอ่าทีโบ,ท,โบทีโบ look at ม o ่งลุกแอดดิสทีโบทีโบ o o k at ดลุกแอดดิสทีโบทีโบนอ o เด the door ทีโบนอนเดือดเด้อนอนเดือดเด้อทีโบ,โบ yes good open open the door please open open the door yes oh we still have light still have light no oh, no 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 close the door first close the door close the door yes okay then okay พี่พี่เปิดไฟไว้ก่อนแม่กำลังสอนน้องอยู่ค่ะมีผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยอ่าโอเค okay you close the door already right so turn off turn off the light turn off the light yes yes turn off the light turn off yeah turn on the light switch off the light switch off switch on the light ah okay good boy good good ที่โ good turn off turn off no no don't play with it ที่โบจะชอบเล่นนะคะเวลาสอนแล้วก็จะเล่นด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูเปิดทีนี้หนังสือก็ใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวที่โบ่สิดา หนังสือก็ใช้ได้นะคะสิ่งแรกที่บอกสิ่งต่งตัวสูง Yeah y o u y o u y o u tall you tall มีกระปุกกระปุกอ่าโอเคโอเคหนังสือก็ใช้ได้อ่ะอันนี้เป็นหนังสือของทีโบเนีโชว์โชว์หนังสือของทีโบนะคะ A B C นะคะอ่าทีโบ Can you open open the book open the book please open the book อ่าโอเค close the book เนาะโอ l อ open Close, close the book, Thibault. Close the book. <laughs> it's not for read. It's not read now. Close the book. Listen, Mama, Tibo. You listen Mama. Close the, close the book. Close the book. Ah, okay. โอเคเปิดหนังสือโอเค o ปิดมันใช่ดีกว่าดี l ว่าเวล e ันปิ s e ันใช่ปิดมันดีกว่าเวลดันนะคะบทเรียนก่อนนอนวันนี้นะคะก็ง่ายๆนะคะเปิดปิดประตูหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะฝึกลูกๆในการพูดภาษาอังกฤษนะคะคาดเคลี้มีประโยชน์ก็ตากแขนด้วยนะคะปิ๋วค่ะสวัสดีค่ะที่บ้านพุตาบาย